ต่อกันที่การเพิ่มขีดความสามารถนะครับในการแข่งขันให้กับสินค้าไทยนะครับทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมก็ร่วมกับสสวนะครับขานรับนโยบายรัฐบาลนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มคลัสเตอร์ SMEs ในอุตสาหกรรม สิบเจ็ด เครือข่ายเลยนะครับภายใต้สาขาอุตสาหกรรมแฟชั่น สาขาเครื่องใช้แล้วก็ของตกแต่งบ้านแล้วก็เกษตรแปรรูปด้วยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันให้เกิดการขยายตัวในระบบเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยสามสิบ ล้านบาท ไปติดตามกันเลยครับ
จากที่ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา พบว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยต้องประสบกับภาวะชะลอตัวอย่างต่อเนื่อง และทำให้การส่งออก เอส เอ็ม อี ลดลง จากที่มีสัดส่วนร้อยละเก้าสิบเก้า ของผู้ประกอบการทั้งประเทศ และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจมากถึง สามจุดเจ็ดห้า ล้านล้านบาท ทำให้กระทรวงอุตสาหกรรมต้องเร่งขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลในการยกระดับ เอส เอ็ม อี ไทยให้มีความสามารถในการแข่งขันทางด้านการผลิต การคิดค้นนวัตกรรมรวมถึงแนวทางการส่งเสริมในการรวมกลุ่มของภาคอุตสาหกรรม หรือคลัสเตอร์ที่มีการรวมกลุ่มกันทำตั้งแต่ระดับต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ในการรวมกลุ่มกันทำ คิด วิจัย และซื้อวัตถุดิบในจำนวนที่มากขึ้น เพื่อได้วัตถุดิบในราคาที่ถูกลง ตามแนวทางในรูปแบบคลัสเตอร์ อาร์ แอนด์ ดี โดยในปีนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเร่งขับเคลื่อนดำเนินการ โครงการสนับสนุนเครือข่าย เอส เอ็ม อี ใน สิบแปด กลุ่มจังหวัด โดยคัดเลือกคลัสเตอร์ที่มีศักยภาพรวม สิบเจ็ด เครือข่าย ภายใต้สาขาอุตสาหกรรมแฟชั่น สาขาเครื่องใช้และตกแต่งบ้าน และสาขาเกษตรแปรรูป ประกอบไปด้วยพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ระยอง เลย พิษณุโลก สุโขทัย รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียง อุตรดิตถ์ เชียงราย แพร่ ราชบุรี มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ปริมณฑลและกรุงเทพมหานคร เพื่อเน้นให้กลุ่มคลัสเตอร์นี้สร้างความเข้มแข็งและพัฒนาศักยภาพเชิงธุรกิจของเครือข่าย ให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์และบริการ ทั้งยังส่งเสริมการตลาดเชิงรุก หรือการสร้างนวัตกรรมทางการตลาดเพื่อให้เกิดความยั่งยืน
จำเป็นต้องมารวมกันนะครับ เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มาแชร์ ความคิดความอ่าน เพื่อทำให้การผลิตนั้นมีเทคโนโลยีมากขึ้น ให้มี value added มากขึ้น ให้มีการตลาดที่เข้มแข็งมากขึ้น ร่วมกันไปออกตลาดแชร์ประสบการณ์กันแชร์วัตถุดิบกันแชร์การขนส่งกันนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ต้นทุนก็จะ ลดน้อยลง
โดยผู้ประกอบการที่เข้าร่วมคลัสเตอร์ผลไม้แปรรูปภาคตะวันออก มองว่าการสนับสนุนจากภาครัฐในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดี เพราะจะช่วยให้เกิดการรวมกลุ่มกันหาวัตถุดิบจากเกษตรกรในราคาที่ถูก ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการผลิตและส่งออกจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภคแบบที่มีระบบ ซึ่งจะทำให้รายได้ในแต่ละภาคส่วนขยายเพิ่มขึ้น
ได้ได้ประโยชน์มากเลยนะคะที่กลุ่มมารวมตัวกัน มัน มันเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆเลยอะที่ว่าภาครัฐเข้ามาจับกลุ่มตั้งแต่รากหญ้าขึ้นไปเลยนะคะตั้งแต่เกษตรกร ต้นน้ำแล้วมารวมเป็นกลางน้ำปลายน้ำต้นน้ำนี่คือเป็นผู้ผลิตนะคะเป็นชาวสวนเกษตรกรต่างๆแล้วเขามีผลผลิตมากเนี่ยเขาก็สามารถจะไปเป็นกลางน้ำโดยการแปรรูปออกมา
การมีคลัสเตอร์ที่สมบูรณ์แบบนับว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญที่จะสามารถช่วยให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยรวมกลุ่มการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆและจะช่วยขยายตัวระบบเศรษฐกิจไทยได้มากกว่า ห้าร้อยสามสิบ ล้านบาทรวมทั้งยังช่วยลดต้นทุนการผลิตจากการเชื่อมโยงคลัสเตอร์กับคลัสเตอร์ด้วยกันได้มากกว่า หกสิบห้า ล้านบาท
ครับนั่นก็เป็นโมเดลที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมและก็สสวร่วมกันทำอยู่นะครับ